รถใหญ่ๆ สูงๆ แบบนี้เวลาเราขับจอดนะครับในพื้นที่ที่มันห้างแบบนี้มันจะจอดยากมากๆ เพราะฉะนั้นนะครับติดจอแอนดรอยพร้อมกล้องรอบคันแบบนี้ อุ่นใจกว่าแน่นอนถอยได้มั่นใจและบันทึกในตัวอีกด้วยครับกล้องหน้าก็จะอยู่ในโลโก้กล้องข้างนะครับก็จะอยู่ที่ตัวของกระจกมองข้าง อันนี้เดี๋ยวเรารอปรับให้เสร็จนะครับแล้วใส่ฝาเลยนะ ก็จะเข้ารูปทุกจุดนะครับ ส่วนกล้องหลังนะครับก็จะอยู่ที่ตำแหน่งเดิมของคู่ตัวรถแบบนี้เลย เนียนๆไปกับคู่ตัวรถเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าถ้าขึ้นรถแล้วจะเป็นยังไง ก็เปลี่ยนจากจอธรรมดาให้กลายเป็นจอขนาด 10 นิ้วแบบนี้ครับ มาพร้อมกล้องรอบคันนะครับ กล้องรอบคันสามารถมองได้หลายมุมมองไม่ว่าจะเป็นมุมหน้าหลังขนาบข้างข้างหน้านะครับ แล้วก็ขนาบข้างข้างหลังครับ มุมหน้ากว้างๆมุมหลังกว้างๆนะครับ หลายๆ คนมักถามว่าตัวเนี้ยมันสมจริงไหม เดี๋ยวเราลองมาดูตรงนี้ นี่ครับ เห็นไหมมันเนียนไปกับตัวรถได้เลยนะครับ และสี่เหลี่ยมครับมันเป็นสมมาตร โดยการที่เราใช้ผ้าในการ calibrate หรือการวัดระยะนั่นเองครับ เพื่อให้ได้ความสมจริงที่เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับใครนะครับที่อยากได้บันทึกวิดีโอ เราสามารถบันทึกตัวนี้ได้เลยนะครับ 4 มุมมอง แยกมุมมองแบบนี้ได้เลยเห็นไหมครับ ความชัดและความสบายตาเนี่ยอยู่ในขั้นสุดมากๆ เพราะมันไม่ผ่านฟิล์ม แถมยังมั่นใจได้อีกด้วยว่าไม่ว่ารถจะมาจากมุมไหน ก็จะได้ภาพที่ชัดเจน ให้ความจำขนาด 128 กิกลงไปครับ นอกจากจะให้ความปลอดภัยแล้วนะครับ ยังทำให้เราเดินทางได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยแผนที่แบบนี้เลย ใหญ่เต็มตานะครับ ตัวนี้แรม 4 รอม 64 เร็วสะดวกลื่นนะครับสำหรับใครที่อยากดูหนังฟังเพลงนะครับ เราสามารถดูผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมเราเลื่อนได้ลื่นมากๆ control พวงมาลัยนะครับ สามารถเลือกจากบนนี้ได้เลย จอมันสว่างเกินไป แต่เราอยากได้เสียงทำยังไงครับ เลื่อนลงมากดปุ่มนี้ คราวนี้พักหน้าจอนะครับ แต่เสียงก็ยังออกได้ เดี๋ยวเราลองมาดูเพิ่มเติมว่าสำหรับผู้ใหญ่นะครับ ที่เราพาไปด้วยให้เขาดูอะไรดีนะครับ ดูทีวีออนไลน์แบบนี้ได้เลยนะครับ เลือกตามที่เราต้องการได้เลย ก็จะทำให้ตัวเราเองนะครับ เพลินแล้วก็สะดวกมากๆครับ ติดตามข่าวสารได้ทันเวลานะ อีกหนึ่งอย่างที่ทุกคนถามบ่อยและถามเยอะมากๆ คือตัวอย่าง Apple CarPlay Android Auto ตัวนี้มีให้แบบไร้สาย โดยที่เราขึ้นมาต่อให้อัตโนมัติเลยนะครับ แล้วอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เราจะใช้กันบ่อยๆ มากๆ ก็คือการปรับแต่งเสียงนะครับ ตัวนี้ให้ครบๆไปเลยทำให้ลำโพงคู่เดิมนะครับ เสียงที่เปลี่ยนไปก็จะสามารถปรับแต่งได้ ปรับแต่งให้เสียงดีขึ้นกว่าเดิม 30-50%เลยนะ ส่วนต่อมาครับ ใครระแวงว่าตัวของจอ Android จะเสื่อมไวให้ดูแบบนี้ครับ ให้เราดูที่ตัวของพัดลมนะครับ ตัวนี้คือพัดลมในการระบายความร้อน แยกอิสระ เสริมกับแอร์ทำให้ความร้อนนะครับ ไม่สูง ไม่กระตุก แล้วก็เราเล่นได้ลื่นๆตลอดเวลานั่นเอง ความร้อนส่งผลต่อความแรงแล้วก็ความทนนะครับ ของตัวของจอด้วย ยิ่งมีความร้อนน้อยก็ยิ่งดีนั่นเองนะครับ ใครอยากได้งานแบบนี้ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์ได้เลยนะครับ หรือโทรเบอร์ 057111701 ครับ ส่วนฟังก์ชันพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นบลูทูธ วิทยุ USB ที่ใส่ซิม พวกนี้ครับ เป็นฟังก์ชันพื้นฐานที่เราต้องให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ส่วน USB สามารถใช้ตำแหน่งเดิมแบบนี้ได้เลยนะ อันนี้ก็ขอบคุณจริงๆครับที่รับชมมาถึงขนาดนี้เลยขอบคุณครับ